ของแท้ได้ดี
สวัสดีครับ อาจารย์นั่นครับ เด้ออาจารย์นั่นเด้อพี่น้องนี่ เอา มีสูตรตำราหยังก็ผสมมันยาตัวนี้ อาจารย์นั่น นี่ไหม นี่ไหม นี่ยาผสมเหล้าเด้อพี่น้อง ของอาจารย์นั่น เรามีตำรา มีอาจารย์เด้พี่น้อง คือความหมายเราก็อยากอย่างนี้เนาะ เอา อาจารย์นั่นมื้อนี้กินจุ กินลงไป โอ้ แซ่บ เอา กิน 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 กิน
เออ ก็กินแล้ว หมายถึงว่ายามันก็มีอยู่ดอกพี่น้อง หมายถึงว่ายามันก็มีแบบนี่หยังดอก ต้านอนุมูลอิสระ บ่ได้หาแต่นี่มัน พวกไวอากร้านี่มันเอิ้นพีผู้นี้
เด้ ไวอากร้ามันเป็นนั่นวิทยาศาสตร์
ไวอากร้าเม็ดละ 200 300 เอิ้นพีนี่มันสู้ซุมสมุนไพรโบราณเฮาบ่ได้ดอก
แม่นบ่
มันสิมีพวกอีหยังล่ะ ก้องก้อยข้าวบอน ลิ้นบ่เวียน สินบ่นุ่งนี่แหละ ดองใส่เข้าไป แต่ว่า
สินบ่นุ่งไว้นะ
สินบ่นุ่ง สินบ่ยีก็อยู่ในนี่แหละพี่น้อง สาวน้อยตกเตียงก็อยู่นี่ โดบ่ล้มก็อยู่นี่ล่ะ
สาวน้อยตกเตียง นอนบ่เขียมบ่ ตกเตียง <laughs> นี่แหละอาจารย์นั่นเนาะ อันนี้สมมุติว่ามีคนสั่งให้เฮ็ด อาจารย์นั่นเฮ็ดได้บ่
เฮ็ดได้อยู่ แต่ว่าเวลาขึ้นไปเทิงภูนี่มันอยาก อันโตเนามันหายากกว่าหมู่นี่มันหยังดี
ครับ
คือไอ้สินบ่นุ่งนี่มันหายากกว่าหมู่ ซุมสินบ่ยี ลิ้นบ่เยียน หมู่นี่หาง่ายอยู่
แม่นบ่
โดบ่ล้มก็หาง่าย สาวน้อยตกเตียงก็หาง่าย แต่ว่าตัวนี้มันหายากจักหน่อย
แม่นบ่
บ่ต้องหาใส่ บ่ได้ใส่ดอก ไอ้ซุมม้ากระเทิบฮ้อง พญาเสือโคร่งบ่ต้องใส่ คือว่าคันใส่ผมมันแห้งเกินไปนะ แต่นี่ แต่ทำนี่ก็ไวอากร้าก็เรียกพี่แล้วพี่น้องเอ้ย
ปาด ไวอากร้าเรียกพี่พะนะ
แต่ทำนี่ก็ได้ บ่ต้องได้ใส่นี่ มันคนละส่วนกันเด้อ ใส่ฮากผักตำนินบ่ หรือเคี้ยผักตำนินตากแห้งมาหั่นใส่นี่ก็ตัวนี้ก็ดีคือกัน หรือสิเอาผักใส่ขี้นกใส่จังซี่ มันก็อีกแบบหนึ่ง แต่ว่า แต่ตัวนี้มันก็เหลือเกินแล้ว
แม่นบ่ แต่อันนี้ก็เหลือหน่อยเลยพี่น้อง นี่มันเหลือหน่อยแล้ว
เออ เดี๋ยวก็สิได้ซื้อมาเติมใส่มาไว้อยู่ดอก
เหลือหน่อย ซื้อก็ซื้ออันนั้นละพี่น้องก็อย่าเสียเว้าเถอะเนาะ มันก็อันนี้เนาะ อันนี้เพิ่นก็ซื้ออันนั้นมาเติมน่ะ แต่ว่าคันผู้ใดอยากให้อาจารย์นั่นผสมให้เนาะ ผสมสูตรให้ส่งทางเคอรี่หยังก็ว่าไปเนาะ
เออ กะโทรมาตามเบอร์โทรเลยนะพี่น้อง
เบอร์โทร
แต่ว่าไว้ เพราะฉะนั้นเล่นโทรศัพท์บ่ค่อยเป็นปานใดดอก แต่ว่าคันโทรมาทางไลน์หรือว่าโทรมาทางนี่ก็ เบอร์ของพ่อใหญ่นั่นก็ 089 0311 835 จำเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอาย้ำอีกเทื่อนึงเอา
เอาย้ำไป
089 0311 835 ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ก็ถึงแล้ว พ่อใหญ่นันยาดี หรือว่าพ่อใหญ่นันนิทานก้อม ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ
คันผสมคือผสมตัวนี้ให้เพิ่นเด้อ อ่ะ ติดตามติดชมได้ สวัสดีครับ